หมอเพียวสแกนกรรมนะครับ ทุกๆคนต่างรู้ดีนะครับว่าวิชาหัตถศาสตร์นะครับเป็นวิชาที่เรียนยากนะครับ เส้นสมรสตั้งแต่หนุ่มสาวจะเป็นยังไงนะครับ ก็มาดูเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ที่ลากขึ้นมานี่แหละนะครับ ลากขึ้นมาสังเกตดีๆนะครับ อยู่ใกล้เรือนะครับ แต่นะครับเราก็มาดูเส้นที่เกี่ยวข้องนะฮะกับการช่วยชีวิตนะฮะ ก็จะอยู่เส้นนี้นะครับ การช่วยชีวิตจะอยู่เส้นนี้เป็นลักษณะสี่เหลี่ยม มีคนมาช่วยนะครับ ใกล้ๆกับฐานบุญนี่แหละ ใกล้ๆกับฐานบุญนี่แหละ ส่วนตรงนี้นะครับมันขึ้นมาเนี่ย มันก็จะบอกถึงลักษณะนิสัยเจ้าชู้ไหมหลายใจไหมอะไรอย่างนี้นะครับ มันจะปะปนกันอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วน 1 2 3 ที่เราต้องจำคือจำเส้นสมรสนะครับ อยู่ใกล้เส้นจิตใจอะไรอย่างนี้ เส้นที่ 2 เป็นเส้นเศรษฐีแตกพุ่มๆคล้ายๆดอกไม้อะไรอย่างนี้นะครับ เส้นที่ 3 ก็จะเป็นลักษณะของเส้นที่เกิดขึ้นนะเส้นที่ดิ่งขึ้นนี่แหละเป็นลักษณะสวยงามเลยนะครับ นี่คือการสอนดูลายมือนะครับคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวก็เข้าใจไปเองนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับติดตามด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ